อ่าสวัสดีครับผม Thailand TV กาฟิว วันนี้ผมมาดูช่องผมเองครับในคอมโอเคนี่ YouTube Thailand TV กาฟิว ไป เราจะเข้าไปที่ YouTube Thailand TV กาฟิวผมโอเค ไปที่ นี่ YouTube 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 เสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็ เอาไป เสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ขึ้นมานะครับผมอ๋อโอเค รอขึ้นก่อน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมันไม่ขึ้นอย่างนี้วะ ลงชื่อเขาใช้ก่อนแล้วกันอ่ะลงชื่อเขาใช้ก่อน ลงชื่อเขาใช้ YouTube Thailand TV กาแฟโอเค รอสักแป๊บหนึ่ง รอสักแป๊บหนึ่งครับ อันนี้มาดูช่องผมในคอมมะเนี่ยอืม รอ ลงชื่อเขาใช้แล้วก็เลือกช่องช่อง Thailand TV กาแฟครับ โอเคมาที่ช่อง Thailand TV กาแฟโอเคเรียบร้อย นี่พวกนี้ก็จะขึ้นอะไรก็ไม่รู้เต็มหมดเลยเห็นไหม พวกนี้ก็จะขึ้นอะไรก็ไม่รู้เลยเนี่ยโอเคมา เรามาดูที่ช่องเอ่ออะไรนะอะไรวะ วิดีโอของคุณ โอเคไปที่ YouTube Studio ไปที่วิดีโอของคุณ โอเคมาละ นี่พวกนี้ที่ทำไว้ในมือถือเนี่ยไหมเต็มไปหมดเลยเนี่ย ตอนนี้ผู้ติดตามอยู่ เดี๋ยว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  เดี๋ยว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  เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวผู้ติดตามเดี๋ยว เมื่อกี้ก็ลืมดูว่าผู้ติดตามเท่าไหร่ละ เมื่อกี้ก็ลืมดู โอเค ของคุณ นี่ไง โอเคอ้าวผู้ติดตามเหรอ ผู้ติดตาม อ๋ออ๋อนี่ไงโอเค ตอนนี้ผู้ติดตามอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบสอง subscribe โอเค นี่แหละ ไปที่วิดีโอนะครับผมโอเค วิดีโอ โอเค นี่คือช่องผมเนี่ยหน้าช่องผมเนี่ยวิดีโอที่ผมลงไว้เนี่ยเต็มไปหมดเลยบางวิดีโอก็เป็นส่วนตัวหมดต้องบางวิดีโอนะ บางวิดีโอมันก็เป็นส่วนตัวหมดแล้วบางวิดีโอเห็นไหม เยอะไปหมดเลยเนี่ย บางวิดีโอมันก็เป็นความส่วนตัวหมดต้องบางวิดีโอนะ โอเค โอเคห้องนี้ห้องนี้สร้างมานานแล้ว ส่วนวิดีโอบางอันก็จะปิดเป็นส่วนตัวหมดนะ สังเกตได้เลยว่าวิดีโอมันไม่มีวิดีโอที่อันที่เขียนมั่วๆไม่มี แต่ก่อนก็เป็นวิดีโอที่พิมพ์มั่วๆแต่ตอนนี้มันเอาออกไปละเอาออกเป็นสดเออไม่ใช่เอาเป็นส่วนตัวหมดแล้วเออตั้งเป็นส่วนตัวหมดละ นี่เป็นห้องนี้เต็มไปหมดเลย นี่ไหม เดี๋ยวนะ พวกนี้คือเต็มไปหมดเลยนะพวกนี้เอ้คือช่องช่องผมเนี่ยเออเต็มหมดเลย เนี่ยไหมโอเค โอเคขอไปแค่นี้โอเคไม่เดี๋ยวโอเคขอไปแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ